สวัสดีครับ พบกับ Do It Your Home by tae สี่สาม เอ็ม อี นะครับ วันนี้มีไอเดียเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการซ่อมอุปกรณ์ในบ้านของเรานะครับ ก่อนหน้านี้นะครับ พอดีผมมีสตูลนะสองตัวที่แรกซื้อมาจากนะห้างสะดวกซื้อนะครับ หาร้านสะดวกซื้อแห่งหนึ่งนะครับ คงจะรู้กันแหละว่าเป็นที่ไหน อ่า พอดีใช้ไปใช้มานะครับ แล้วตัวขาพวกเนี้ย ครับ ขาเดิมนะมันเริ่มหักงอนะครับ ทีนี้ พยายามหาลองหาตัว insert นะครับ ตัวที่เป็นสกรูของขาเดิมมา จากร้านใกล้ๆบ้านนะก็หาไม่ได้นะครับ ลอง search ดูในเน็ตก็ไม่มี แล้วก็ คือเกลียวมันก็เสียหมดแล้ว พอใช้ไปใช้ไปใช้มามันก็เริ่มหลวมนะครับ ก็เลยคิดว่าเปลี่ยน เป็นขาในลักษณะนี้ดีกว่านะครับ ขานี้นะครับหนึ่งตัวรับน้ำหนักได้ประมาณห้าสิบกิโลนะครับ ทางร้านเขียนไว้ประมาณนั้นนะครับ แล้วก็ราคานะครับ ผมสั่งมาแปดขานะสำหรับสองตัวนะครับ ก็อยู่ที่ สี่สิบเอ็ดบาทยี่สิบห้าสตางค์นะครับ ก็ตกหนึ่งตัวก็ประมาณหนึ่งร้อยหกสิบห้าบาทนะครับ ก็โอเคครับสำหรับราคานี้ วัตถุประสงค์หลักที่จะใช้ตัวสตูลนี้ก็เป็นที่วางขาเป็นหลักนะครับ ก็เลย ของเดิมขามันค่อนข้างสูง อยู่พอสมควรนะครับ เป็นขาเอียงๆนี้นะ ผมลดขนาดลงมาให้มันต่ำลงหน่อยนึง เพื่อให้วางขาได้พอดีนะครับ แล้วก็มันจะช่วยอีกอย่างหนึ่งก็คือ คือถ้าขามันสูงมากนะ โอกาสที่มันจะโก่ง เวลาเราดันซ้ายดันขวามันก็จะมีนะครับ โอเคครับ ยังไงเดี๋ยวขั้นแรกผมถอดของเดิมออกก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวคงทำดูให้ดูอันนึงนะครับคร่าวๆเนาะมันเป็นเพื่อเป็นไอเดียแล้วกันนะครับ ในการซ่อมแซมแล้วของที่อยู่ในบ้านเรานะครับ ขาแบบนี้มีหลายแบบหลายสีนะครับ แต่ผมว่าสีแบบเป็นสีเงินเงิน กึ่งๆคล้ายๆโครเมียมเนี่ย มันก็ สะดวกดีนะครับ โอเค ลองดูก่อนทีละตัวนะครับ มี ให้รูเดิมใช้ได้อยู่หนึ่งรู นะครับ อืม โอเค เดี๋ยวผมจะลองใส่ไปก่อนหนึ่งขานะครับ อืม ไอ้ตัวไม่สวยจะจะเอาฉากมาวัดก็ได้นะครับ แต่นี่ง่ายๆมาก ไม่มีอะไรนะครับ สว่านตัวเดียวนะครับ สว่านไขควงตัวเดียว หรือว่าจะใช้ไขควงไฟฟ้าก็ได้นะครับ ได้แล้วหนึ่งขานะครับ โอเค ที่เหลือเดี๋ยวผมก็ทยอย คลายออกทั้งหมดนะครับ เดี๋ยวคลายออกให้หมดแล้วเดี๋ยวงัดออกทีเดียวแล้วกันนะครับ สตูลตัวนี้มันเปิดได้นะครับ แล้วก็เป็นที่เก็บของไปในตัวได้ด้วยนะครับ โอ้ โอเค ทีนี้ที่เหลือเราก็อ่ะเพื่อความถนัดนะครับหงายดูท่านี้แล้วกันนะครับ ได้มองกันชัดๆ ผมจะร้อยไปเลยทีเดียวนะครับสี่ขาสี่รู สกรูมีมาให้จาก ชุดที่สั่งซื้อนะครับ ก็ได้ครับราคาไม่แพงเท่าไหร่ แต่ถ้าใครอยากได้ขารุ่นที่แข็งแรงกว่านี้มีนะครับ มันก็จะหนาขึ้นมันรับน้ำเขาเขาเคลมว่ารับน้ำหนักได้ เจ็ดสิบกิโลกรัมต่อขานะครับ แต่ผมว่าแค่นี้ก็สำหรับวางขาก็คิดว่าเพียงพอแล้วนะครับ พอได้ตำแหน่งแล้วก็ยิงให้แน่นนะครับ แต่ก็อย่ากดแรงไปนะครับ เดี๋ยวกลายเป็น เปิกไป สกรูหวานอีกใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้ดูแล้วตำแหน่งไม่ค่อยลงตัวนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยว ใช้รูใหม่ดีกว่านะครับเป็นกะคร่าวๆก็พอนะครับ ไม่ไม่ใช่อะไรที่ซีเรียสมากอ๋อได้รูหนึ่งมาแล้ว ใช้กะ นี่ดีกว่าหนึ่งตัว หลวมๆ แม่เหล็กมันเริ่มไม่ค่อยแน่นแล้วนะครับ เวลา อันแล้วมันชอบอยู่ อืม นี่ก็โอเคครับ ได้ที่เดิมหนึ่งหนึ่งช่องเหมือนเดิมนะครับ ที่โอเคใช้ได้ โอเคครับ เรียบร้อย ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับสตูลวางขา นั่งได้นะครับ สบายๆนะครับ อ่า ผมขึ้นไปยืนให้ดูนะ เหยียบได้นะครับ ผมน้ำหนัก หกสิบหก นะครับ สบายๆ นี่แค่นี้นะครับ งบประมาณร้อยกว่าบาท เราก็สามารถซ่อมแซม อุปกรณ์เล็กๆน้อยๆภายในบ้านเราได้นะครับ ก็ฝากไว้เป็นไอเดียแล้วกันนะครับ พบกันใหม่ คลิปหน้านะครับ ถ้าผมมีการดัดแปลงทำอะไรอีกนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาแชร์ไว้เป็นไอเดียแล้วกันนะครับ ก็วันนี้ Do It Your Home by เต้ สี่สาม เอ็ม อี นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับอ้อลืมบอกไปนิดนึงนะครับ ขานี้มันปรับได้อีก สิบถึงสิบห้า มิลนะครับ คือเซนหนึ่งเซนครึ่งเนาะ เพื่อปรับให้แบบชดเชยนิดหนึ่งนะครับ โอเคครับ ยังไงวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ